เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆป.บัณฑิตทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องระยะของการประเมินหลักสูตร ซึ่งพวกเราจะนำเสนอในรูปแบบการแสดงบทบาทสมมติค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตทั้งอาจารย์และเพื่อนๆให้เป็นนักเรียนในห้องเรียนให้นะคะ ค่ะ ระยะการประเมินหลักสูตรมีทั้งหมด 3 ระยะคือ 1. ระยะการประเมินหลักสูตรก่อนนำหลักสูตรไปใช้ 2. ระยะการประเมินหลักสูตรระหว่างนำหลักสูตรไปใช้ และ 3. ระยะการประเมินหลักสูตรหลังจากนำหลักสูตรไปใช้ค่ะ ในระยะที่ 1 จะมีตัวละครคือ 1. ผู้อำนวยการค่ะ จะให้คุณครูเมย์เป็นผู้อำนวยการค่ะ 2. จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรค่ะเดี๋ยวจะให้คุณนุ๊กเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ 3. เป็นนักวิชาการค่ะ ใช่ไหมใช่ไหมคะเป็นนักวิชาการค่ะ แล้วก็จะมีในขั้นตอนที่ 1 ก็จะมีสถานการณ์เหตุการณ์จำลอง
ขั้นที่หนึ่งนะคะเราก็จะเป็นขั้นที่เราจะประเมินหลักสูตรก่อนนำหลักสูตรไปใช้นะคะ เราก็จะมีหลักสูตรของทางโรงเรียนพัฒนาเด็กค่ะ มานำเสนอก่อนใช่
ซึ่งจะมีนักวิชาการนั่งตรวจสอบ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีนักวิชาการเนี่ยนั่งประเมินหลักสูตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆใน part แรกก็จะเป็นนักวิชาการเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาประเมินหลักสูตรร่วมกันค่ะ ค่ะ หลักสูตรของโรงเรียนพัฒนาเด็กนะคะ ก็จะใช้เป็นฉบับปรับปรุงจากพุทธศักราช 2563 นะคะ ตามหลักสูตรแกนกลางของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ค่ะ เป็นแผนหรือแนวทางข้อกำหนดการศึกษาของโรงเรียนพัฒนาเด็กนะคะ ใช้ในการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามที่มาตรฐานกำหนดค่ะ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเด็กดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อ และสามารถนำไปประกอบอาชีพสุจริตได้ค่ะ ตลอดจนรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น มุ่งหวังให้มีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อีกทั้งมีความรู้ทักษะที่จำเป็นและสำคัญสำหรับการดำรงชีวิต มีคุณภาพในมาตรฐานสากลเพื่อการแข่งขันในยุคปัจจุบัน ดังนั้นหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนพัฒนาเด็กนะคะ ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 จึงประกอบไปด้วยสาระสำคัญของหลักสูตรแกนกลาง สาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนท้องถิ่น สาระสำคัญในโรงเรียนเพิ่มเติม
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะโรงเรียนพัฒนาเด็กนะคะ ก็จัดการศึกษาเน้นการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาด้านทุกด้านอย่างสมบูรณ์ ผ่านกระบวนการลงมือปฏิบัติอย่างมีความสุข นักเรียนมีทักษะเจตคติที่ดีต่อการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม ภูมิใจในตนเอง รักและศรัทธาในศาสนา ชาติพระมหากษัตริย์ ภูมิใจในความเป็นไทย รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศและโลกค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เราก็จะเน้นภาษาอังกฤษกันตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลค่ะ ซึ่งอนุบาลนะคะเราจะเรียนแบบบูรณาการ คือในบูรณาการในที่นี้ก็คือเราจะมีธีมกำหนดให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ในธีมนั้นนะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับสมมตินะปัจจุบันก็จะเป็นครอบครัวของฉัน ซึ่งครอบครัวของฉันเด็กอนุบาล1เนอร์เซอรี่อนุบาล2แล้วก็อนุบาล3จะเรียนเหมือนกันหมดเลย แต่ในความยากของภาษาก็คือจะไต่ระดับตามระดับชั้นนี้ค่ะ แล้วก็จะมี project approach ที่เด็กๆได้เลือกตั้ง แล้วก็เลือกหัวข้อที่เขาอยากจะเรียนค่ะ อันนี้คือเด็กๆจะสนุกมากเพราะว่าล่าสุดจะเป็นธีมโปรเจกต์เกี่ยวกับเครื่องบิน ทางโรงเรียนเราก็จะมีให้เด็กๆเลือกว่าเครื่องสถานการณ์ในเครื่องบินนี้ควรจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ทางโรงเรียนก็จำลองเหตุการณ์ตอนที่เด็กๆขึ้นเครื่องบินค่ะ ก็จัดเตรียมสถานที่ว่าคุณจะต้องมีพาสปอร์ตเด็กๆก็จะได้ทำพาสปอร์ตของตัวเอง แล้วก็จำลองสถานการณ์เครื่องบินก็ตั้งแต่เดินเข้าเลยก็จะมีคุณครูรอรับ แล้วก็ทำเหมือนขึ้นเครื่องบินกันจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนระดับประถมนะคะ เราก็จะมีแค่คุณครูไทยที่เรียนกับคุณครูภาษาไทยวิชาภาษาไทย นอกนั้นก็จะเป็น Math Science คือไทยอังกฤษไทยอังกฤษไทยอังกฤษวิทย์อังกฤษคณิตอังกฤษคณิตไทย สังคมก็สังคมอังกฤษสังคมไทยอย่างเงี้ยค่ะ มีนักวิชาการท่านใดสงสัยอะไรไหมคะในเกี่ยวกับหลักสูตรที่เรานำเสนอมา นี่ก็จะเป็นโครงสร้างหลักสูตรนะคะค่ะมีส่วนไหนที่จะต้องปรับปรุงหรือเปล่าคะ
จริงๆอยากจะให้การจัดการเรียนหรือเนื้อหาอะไรเงี้ยค่ะอยากให้มันเข้ากับเด็กดูว่าเตรียมมันมีความเด็กเขามีความพร้อมยังไงเขามีความสนใจอะไรอยากให้เตรียมเนื้อหาแล้วก็วิธีการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งการประเมินด้วยค่ะอยากให้มันสอดคล้องกับเด็ก
ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะในระยะที่2เราก็จะเป็นจำลองเป็นการประเมินหลักสูตรระหว่างการใช้หลักสูตรเราก็จะจำลองสถานการณ์คือจะมีคุณครูที่จะมาสอนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการประเมินแล้วก็แสดงความคิดเห็นจากผู้ปกครองที่มีต่อหลักสูตรของโรงเรียนพัฒนาเด็กนะคะ แล้วก็จะมีนักวิชาการ เดี๋ยวจะมีฝ่ายนิเทศศึกษานิเทศมาดูด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเริ่มระยะที่2เลยค่ะ
Can you clap one time? Louder, louder. Can I hear it again? Louder, louder. All right. Good morning, class. Good morning, teacher. No, one more time. Good morning, class. Good morning, teacher. How are you today? All right. Okay, so today we're gonna talk about body. Everybody say body. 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 Okay, so when teacher say hand, everybody say touch your hand. When teacher say touch your hand, you say hand, hand. Touch your hand. Hand. Touch your hand. If teacher say touch shoulder, you say shoulder. Touch shoulder. Shoulder. Touch shoulder. Shoulder. Touch Touch your eyes. Eye, eyes. Touch your eyes. Touch your nose. Touch your mouth. Touch your mouth. Well done. So teacher asked you the question, how many eyes do you have? Or where is your eyes? Okay. How many eyes do you have? Let's count together. One, two. How many eyes? Two eyes. Everybody say, I have two eyes. I have two eyes. Well done. And everybody say, everybody touch your ears. Ears, ears. Okay. How many ears do you have? Let's count together. One, two. How many ears? Three? Two. Everybody say, I have two ears. I have two ears. Very, very good. All right. And now you have to say goodbye. One, two, three. Thank you, teacher. No. All right.
ขอบคุณค่ะคุณครูสอนดีมากเลย ทีนี้คุณครูก็อยากจะเห็น อยากจะขอความคิดเห็นจากนักเรียนทุกคนว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการเรียนการสอนแบบนี้คะ นักเรียนหมีค่ะ
เรียนดีเหรอคะ หนูชอบมากค่ะ หนูชอบคุณครูแบบนี้ค่ะ เสียงดีชัดเจน คุณครูก็นักเรียนสวยด้วยค่ะ
นักเรียนทะเนศนักเรียนทะเนศรู้สึกยังไงกับการเรียนการสอนแบบนี้บ้างคะ
รู้สึกว่า ทำให้เข้าใจง่ายครับ อยากมาเป็นสอนคนที่บ้านครับ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นความคิดเห็นของ ผู้ประเมินนะคะ ศึกษานิเทศ
อ๋อจริงๆ ก่อนหน้านี้แนะนำไปแล้วค่ะว่าอยากให้มีเนื้อหาที่มันสอดคล้องกับนักเรียน แล้วก็มาประเมินในระหว่างการเรียนนะคะ ก็โอเคค่ะ นักเรียนสนุกเข้าใจ ค่ะ
ผู้ปกครองนะคะรู้สึกยังไงกับ หลักสูตรที่เราใช้ในการเรียนการสอนนี้คะ
ครับก็ รู้สึกดีครับ ก็อยากให้ลูกได้เข้ามาศึกษาเรียนที่โรงเรียนนี้ครับ
แต่โรงเรียนก็มีความภาคภูมิใจที่จะได้ผลิตเด็กนักเรียนที่เก่งทางด้านภาษา แล้วก็รู้สึกที่จะเรียนภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนานค่ะ ต่อไประยะที่3นะคะก็จะเป็นต่อไประยะที่3นะคะก็จะเป็นการประเมินหลักสูตรโดยใช้ การประเมินหลักสูตรหลังจากการใช้หลักสูตรนะคะ จากหลักสูตรที่เราใช้นะคะด้วยความที่เราสอดแทรกภาษาอังกฤษ ก็คือเรียนแบบบูรณาการเด็กจะเก่งแล้วก็มีพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กเลย อันนี้ก็จะเป็นผลของการที่เด็กได้เรียนโรงเรียนพัฒนาเด็กนะคะ อันนี้จะเป็นของปี 2564 คือ เด็กนักเรียนนะคะ สอบไปต่อโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนในระดับชั้นมัธยมที่ 1 ได้อันนี้จะเป็นขอนแก่นวิทยายนโปรแกรม EP นะคะ ก็จะอยู่ที่ 31 คนค่ะ gifted สอบได้ 1 คน แล้วก็ ระดับ เด็กหญิงกวินธิดานะคะ ก็จะได้ภาคภาษาไทย เด็กหญิงพิมปารมีนะคะ ก็อยู่ภาคภาษาไทย ก็จะมีภาคภาษาไทย 4 คน gifted 1 คน แล้วก็ EP อยู่ที่ 31 คน ขอนแก่นวิเทศก็จะมีอยู่ 6 คน สาธิตศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็จะอยู่ที่ 6 คน แต่จะมี1คนที่ได้ภาคภาษาไทย แล้วก็แก่นนครไป1คนโครงการนักกีฬาค่ะ แล้วก็โรงเรียนราชินีปากคลองตลาดกรุงเทพนะคะ1คน สตรีวิทย์กรุงเทพ1คนค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของระยะของการประเมินหลักสูตรนะคะ มาแล้วนะคะข้อแรกค่ะว่าการประเมินหลักสูตรแบ่งออกเป็นกี่ระยะที่ตั้งสีตรงนี้เลยนะคะ1 2 3 4เลย คิดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความเร็วนะคะเรื่องนี้ โอเคข้อนี้นะคะการประเมินหลักสูตรแบ่งออกเป็นกี่ระยะคำตอบที่ถูกคือ3ระยะนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็ตอบถูกกัน คนที่ได้คะแนนสูงที่สุดนะคะคือโจวาเหรอคะคนไหนเอ่ยโอเคสุดยอดมากนะคะโอเคเนคข้อต่อไปค่ะ การประเมินหลักสูตรระหว่างการใช้หลักสูตรเป็นการประเมินหลักสูตรระยะใดเมื่อกี้3ระยะของเรานะคะเป็นการระหว่างใช้หลักสูตรเป็นอยู่ในระยะใด มีแค่1 2 3เองเราอยู่ในระยะไหนคะระหว่างการใช้หลักสูตรคลิกเลยค่ะ คลิกเลยนะคะ
โอ้ย ที่ได้เอ็มมหาลัย
เหลืออีกคนหนึ่ง โอเคหมดเวลาโอเคเก่งมากนะคะการประเมินหลักสูตรระหว่างการใช้หลักสูตรอยู่ในระยะที่2นะคะ โอเคพี่โจระดับไม่เปลี่ยนเลย โอเค นี่ข้อต่อไปค่ะข้อที่3แล้วเมื่อจัดทำหลักสูตรฉบับล่างเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปข้อใดถูกต้อง หนึ่งในสี่เลยนะคะมีการประเมินหลักสูตรเพื่อตรวจสอบคุณภาพเอกสารหลักสูตรก่อนนำไปใช้จริงสีน้ำเงินมีการประเมินหลักสูตรควบคู่ไปด้วยสีเหลืองนั้นแรกนะคะเป็นการประเมินหลักสูตรกับผู้เรียนทั้งผลเป็นแบบสัมฤทธาผลทางการศึกษาแล้วก็สีไม่มีค่าถูก
ตอบกันไปตอบ
โอเคถูกต้องค่ะส่วนใหญ่เมื่อทำหลักสูตรเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็ควรจะนำหลักสูตรมาประเมินเพื่อตรวจสอบคุณภาพก่อนนำไปใช้จริงนะคะ โอเคคุณครูอ่านขึ้นมาแล้วนะคะสุดยอดมาก นี่ข้อต่อไปค่ะข้อที่4แล้วองค์ประกอบของหลักสูตรข้อใดไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องนะคะ มีข้อหนึ่งไม่ถูกต้องนะคะ
เอาไม่ต้องตอบสี่เลย
ไม่ถูกต้องนะคะข้อไหนเลือกเลย
เอามาเป็นสี่ปีค่ะ
โอเคข้อที่ถูกต้องคือการวิเคราะห์หลักสูตรนะคะไม่ได้อยู่ในองค์ประกอบของหลักสูตรนะคะ มาดูคนที่ถูกต้องคนที่ถูกต้องก็จะเป็น โอ้พี่ต้องตอบมาฟังแชมป์แล้วค่ะโอเคข้อต่อไปนะคะข้อที่5แล้วการประเมินการบริหารจัดการหลักสูตรการประเมินการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนและการประเมินความคิดเห็นของผู้ปกครองอยู่ในระยะใด อยู่ในระยะใดนะคะที่มีผู้ปกครองแสดงความคิดเห็นมีผู้เชี่ยว คิดเลยนะคะ การประเมินหลักสูตรการจัดการบริหารหลักสูตรแล้วก็การประเมินความคิดเห็นของผู้ปกครองนะคะอยู่ในระยะที่2ซึ่งเป็นการประเมินหลักสูตรระหว่างการใช้หลักสูตรนะคะ
โอ้ยติดตกเลยนะติดตก
ข้อที่6แล้วนะคะระยะใดสรุปผลตัดสินกันว่าหลักสูตรที่จัดขึ้นนั้นควรใช้ต่อไปหรือปรับปรุงให้หลักสูตรมีคุณภาพดีนะคะอยู่ในระยะใด
เนี่ยนะ
<laughs>
โอ้ยบ่ได้ฟังเว้ย เบิดแบบเรื่องหลายอย่างนะอายว่าการใช้ทำอะไรต่อหรือเปล่าน่าจะต้องติดต่อก่อน
โอเค ติดต่อหลังไมค์เลยนะคะโอเคเอาพี่โจยังอยู่ในแชมป์เหมือนเดิมเลยนะคะ
โอ้ยไปแล้วบอกกันเลยสองคน
การประเมินหลักสูตรในระยะใดต้องอาศัยความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญการพัฒนาหลักสูตร
ขอได้ขอเจ็บบอก ก่อนนำหลักสูตรไปใช้เขาต้องประเมินจากผู้เชี่ยวชาญก่อน จะบอกที่เขาชนะ อันนี้เป็นแบบหลอกลวง
โอเคอยู่ในระยะที่หนึ่งนะคะ การประเมินหลักสูตรก่อนนำไปใช้ ซึ่งต้องได้ความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญการพัฒนาหลักสูตรก่อนค่ะ โอเค พี่โจกับพี่สุขุมลำดับใกล้ๆกันเลยนะคะ แล้วก็ลงหลังเลยนะคะ
เอาเจ้าจะแนมกันที่
ต่อไปการประเมินหลักสูตรที่เกิดกับผู้เรียนทั้งเป็นผลทั้งผลที่เป็นสัมฤทธิ์ทางวิชาการและผลสัมฤทธิ์ที่ไม่ใช่ทางวิชาการอยู่ในระยะใด ที่เป็นผลออกมาเลยนะคะ
เป็นอะไรใครต้องเป็นอะไร เอาเป็นแม่มันต้องป่า แล้วตอนนี้กินยังไง เอาเลขสองข้างลุงบอกว่าตายมันอยู่กับร้านมันต้องระยะสี่บอกโอ้
อยู่ในระยะที่สามนะคะ การประเมินหลักสูตรหลังการใช้หลักสูตรคนที่ก็ยังเป็นพี่โจอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราเดินทางมาถึงข้อที่9แล้วนะคะ ข้อใดเป็นผลที่เป็นสัมฤทธิ์ผลทางวิชาการนะคะ ทางวิชาการนะคะ
ภาควิชาการเอาตอบก่อน ผมก็ต้องมาก่อนนี่แหละ เอาตอบอีกไปอ่านเห็นภาษา
โอเคลำดับเสร็จแล้วอยู่ที่ข้อหนึ่งกันนะคะก็คือทักษะกระบวนการเจตคติของนักเรียน ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเป็นข้อที่ตัดสินแล้ว ข้อใดเป็นการประเมินทางอย่างเป็นทางการ
ยอมแพ้ยอมแพ้สิว่าถือ
โอเคข้อที่เป็นการประเมินอย่างเป็นทางการคือเป็นการประเมินที่มีระเบียบแบบแผนมีวัตถุประสงค์แบบชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตสรุปคนที่จะได้ขึ้นโพเดียมก่อนนะคะลำดับที่3คือ และคนที่ได้อันดับหนึ่งก็คือ ยินดีกับพี่โจด้วยนะคะเก่งมากๆเลย ยินดีด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลย สำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะในหัวข้อระยะของการประเมินหลักสูตรก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ